ความรักก็เหมือนกรรไกรถ้าเธอไม่เป็นไรเธอก็ไม่ต้องมาหาเรา
ฮัลโหล Hi <laughs>
เสียงอะไรวะ ฟังดีๆ เสียงอะไรวะ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีตอนเช้า เอ้ยตอนบ่ายนะฮะ วันนี้จะไปรับเพื่อนแป๊บนึงแล้วก็จะไปน้ำตกนะครับผมที่ทรายขาว มอไซค์เราแดดเปรี้ยงๆเลยวันนี้ทุกคน ดูดิ นี่ต้องตามนี่ไปบ่อย ตอนนี้เราก็มารับเพื่อนก่อนนะ เพื่อนชื่ออะไรฮะ
พี่สันครับ
สันชายนะผมก็มารับเพื่อนแล้ววันนี้เราจะไปน้ำตกผมเครียดหนักมากทุกคน
เครียดเครียดเครียดเรียนเรียนเหนื่อย
เครียด เรียนเยอะเรียนเยอะมากเลยแล้วก็เดี๋ยวเราไปน้ำตกกัน Let's go
You were sent down to the world to teach us how to live, a mercy for us all, our blessing.
ตอนนี้เรามาครึ่งทางแล้วนะครับทุกคนดูวิวภูเขาด้านหลังสิ สวยมากทุกคนดูดิ
สวยมากเลย ถ้าอยู่บ้านแถวเนี้ยคงดีอะ
ได้แบบสูดอากาศเช้าๆทุกวันนะทุกคน ต้นไม้สีเขียวมีลำธารด้วยทุกคนนึกว่าเทือกเขาหิมาลัยนะ ดูดิหิมะเนี่ยดูเห็นไหม
เอ้ยไม่ใช่หิมะสกปรกมีโอ้
เออไม่ใช่ สวยงามมาก เดี๋ยวเราจะไปกันที่ตีนเขาอ่ะทุกคน ไปเล่นน้ำตกนะทุกคน มีเวลาเดี๋ยวเราไปขึ้นบนเขาไหนๆก็มาละทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะฮะ
Our gift, like the morning sun you rose with a message that would lift this world from darkness. Oh, you brought us out of it. 'Cause the more I get to know, the more I learn to live. Wish that I can be somebody that can live just
คนเยอะไหมฮะวันนี้ ไม่เยอะเท่าไหร่ ฮัลโหล Hi <laughs> เจอฝรั่งแล้ว <laughs> อ่ะตอนนี้นะทุกคนเราก็มาถึงแล้วนะฮะที่อ่าเขาเรียกว่าน้ำตกทรายขาวนะ ครั้งแรกของปีเลยปี สองพันยี่สิบห้า มากับซันชายนะทุกคนก็ไปติดตาม ไอ จี ได้นะแรปเปอร์ช่วงนี้
ช่วงนี้ก็จะเป็นอิลซาลิกยังโอมอิลซาลิกเนี่ยไอดอลไอดอลผมเลยครับ
มาแรงมาแรงเลย <laughs> เออเยอะ
ความรักก็เหมือนกรรไกรถ้าเธอไม่เป็นไรเธอก็ไม่ต้องมาหาเรา
โอ้โห ไปครับที่จอดรถโล่งมากเลยเพราะว่าเขาก่อสร้างอยู่นะ พี่เขาบอกว่าปัตตานีก็มีที่เที่ยวธรรมชาติหลากหลายที่ครับผมมาดูดูกันนะ มีทั้งประวัติศาสตร์เอ้ยสถานที่ท่องเที่ยวทะเลก็มีนะฮะโรงอาหารน้ำตกทรายขาวแล้วจะเป็นอุทยานอุทยานของจังหวัดปัตตานีนั่นเอง แต่วันนี้คนน้อยนะซันรู้สึกว่าวันหยุดด้วยเนาะ
แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อะไรพวกเนี้ยคนจะเยอะ
เออ เออขอบคุณครับอ๋อช่วงนี้เขาก่อสร้างอยู่ด้วยนะทุกคน ได้ feel บรรยากาศของไอ้น้ำนะครับ แล้วก็แบบดีมากเลยอะดูนะทุกคนโห สวยมากเครียดอยู่ด้วยแล้วก็เออเรียนหนักอะนะพาตัวเองมาน้ำตกหน่อยปีศาจแบบไม่ใช่มันไม่ใช่ง่ายๆนะกว่าจะผ่านแต่ละวันอะไรแบบเนี้ยเจอทั้งวิจัยเออเจอทั้งแบบโมดูลแล้วแบบวิชาแต่ละวิชาคือแบบโหหนักจริง แล้วผมเป็นพวกทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอะไรเงี้ยการบริหารจัดการเวลาคือยากมากทุกคนเราเป็นคน introvert ด้วยเอาจริงๆสะพานอ่าสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะ
โอ้ใช่เหรอ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
Let's go สนุกมากทุกคนก็วันนี้มากับซันชายนะครับผมก็อย่าลืมไปติดตาม TikTok ของผมด้วยนะแล้วก็ Facebook Page ครับผมก็จะมีกิจกรรมสนุกสนุกไม่เคยขึ้นเลยอ่ะฟังเนาะตรงนี้น้ำตกทรายขาวจริงดิเอาจริงนะผมไม่เคยเห็นผมไม่เคยขึ้นมุมนี้เลยทุกคนปกติขึ้นน้ำตกทรายขาวจะไม่จะขึ้นชั้นเจ็ดโน่นดูน้ำไหลตรงนู้นสิทุกคน อากาศดีมาก ปลาทุกคนพาตัวเองมาเดินป่าสูดอากาศธรรมชาติเที่ยวทะเลให้เวลากับตัวเองอย่างน้อยการที่เรารักตัวเองเนี่ยเราก็จะพาตัวเองมาอยู่กับธรรมชาติทำให้เรารักตัวเองมากขึ้นการที่เราจะมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตเนี่ยเราก็ต้องมีเป้าหมายอย่างชัดเจนการที่เรามีเป้าหมายเราก็ต้องลงมือทำลงมือทำแล้วมันจะเหนื่อยมันก็ต้องมาพักผ่อนการที่เรามาน้ำตกทรายขาวแบบนี้ก็ก็เป็นการพักผ่อนนะฮะ
หน่อยครับคำคมคำคมเกี่ยวกับธรรมชาติ และ พักใจ การนอนก็เป็นการพักผ่อน
ก็ดีจริงๆมาเดินป่านะน้ำตกทรายขาวนะ ทางเดินนะฮะทุกคน
เริ่มเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยไม่สั้น
เสียงอะไรวะ ฟังดีๆเสียงอะไรวะ
อ๋อเสียงนี้หรือเปล่า ว้าวสวยมาก เครียดมากอะทุกคนมันแบบหลายเรื่องนั้นบางเรื่องก็แบบเป็นเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ภาระงานภาระอะไรหลายๆอย่างนะมันเหนื่อยมากทุกคนวิธีนี้แหละจะช่วย สดชื่นมากรู้สึกแบบพอเอาหัวจุ่มอะเรื่องที่เครียดเรื่องที่เราแบบแบกรับอยู่อะมันหายไปหมดเลยสั่นเวลาเราเครียดแล้วก็แบบเอาหัวมาจุ่มน้ำตกเนี่ยมันทำให้เราแบบเรื่องที่เครียดนั้น มันปล่อยว่างไปหมดเลย นี่ก็จะเป็นน้ำตกทรายขาวนะครับทุกคนดูน้ำที่นี่สิทุกคนคือแบบสุดยอดมากอากาศหนาว เดี๋ยวขอไปโดดน้ำเล่นน้ำสักสองสามทีไปกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามครึ่งแล้วนะทุกคนเล่นน้ำเสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปหาก๋วยเตี๋ยวกำปงกำปงกินนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามห้าสิบสามนาทีครับเพิ่งเล่นน้ำเสร็จเลยดูเปลี่ยนเสื้อแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวมิ่งกำปงกันนะนาประดูฮะทุกคนพาไปดูนะ Let's go bro ร้านนาประดูนะเดี๋ยวเรามาอุดหนุนร้านนี้กันเพราะว่าหิวก๋วยเตี๋ยวนะเอามาสดักอะ
Beragi nak dah.
เดี๋ยวเรามากินร้านนี้นะทุกคนที่นาประดูครับ
Lakak dah.
ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะฮะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้เรานะ
Dia sungguh dia tengok jatuh deh, harus kita.
อ๋อได้อัพด้วยเลย
Habis gaduh je, harus kita.
ที่นี่ก็จะสื่อสารเป็นภาษามาลายูกันนะครับทุกคนโอเคโอเค
Ah, gapo yidi, gapo yidi, yidi.
YEE DAY YEE DAY
Tengok tengok. Serius tu umi.
Kak kita tengok tengok babi satu klik <laughs> seratus klik semua tu. หิวมาก โอ้ ขอสามคำก่อน
หิวจังเลย
ก็ดูช่องเราอีกนั่นทุกคนนี่ YEE DAY
Gitu. Tapi kan nak muka dah lupa dengan bocing. Jadi dah angok.
ได้
Dua yang angok.
กะเท่าไหร่กะทุมอ
Satu tu.
ดวงหนึ่งร้อยบาทแล้วกะ
Ah,
ชามละเท่าไหร่
จานละห้าสิบบาทค่ะ
โอเค
Masih.
อิ่มมากทุกคนแล้วนะสั้นประมาณนี้นะพามาดูตกทรายขาวนะครับแล้วก็มากินก๋วยเตี๋ยวที่นี่ก็ใครชอบวิดีโอนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับทุกคนกดแชร์ให้คนที่คุณรักดูเอ้ยไม่ใช่วันนี้ก็ค่อนข้างเครียดระดับหนึ่งแล้วก็มาปลดปล่อยที่น้ำตกทรายขาวนะใครอยากจะมาเที่ยวน้ำตกทรายขาวก็มามากันได้นะทุกคนสุดท้ายแล้ว
ขอตัว
ลาไปก่อนสลามอะลัยกุม
When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide. It's where my demons hide.